พฤติกรรมของคนหลงตัวเองที่เรียกว่านาซีซัสนะครับเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างน่ากลัวที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยแต่วันนี้ผมมีวิธีที่จะอยู่กับพวกเขาได้มีความสุขหรือไม่มีความสุขไม่รู้นะแต่อยู่ได้แน่นอนสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์นี่เป็นเนื้อหาจากไลฟ์นะฮะในตอนที่ชื่อว่านาซีซัสซึ่งผมเชื่อว่ามีประโยชน์กับทุกท่านถ้าคุณกำลังอยู่กับเขา คำถามจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยในเรื่องของนาซีซัสจำได้ไหมว่าเราต้องลดความคาดหวังลงแล้วก็ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเผ่นคราวนี้ผมก็เลยไปคิดมันมีวิธีอยู่กับคนที่เป็นนาซีซัสได้โดยที่แบบยิ่งทำตรงเนี้ย4ข้อเนี้ยมันคือ4กฎเหล็กของการอยู่กับคนที่มีพฤติกรรมหลงตัวเองหรือที่เราเรียกว่านาซีซัส4ข้อนี้ถ้าคุณทำได้คุณอยู่ได้แต่อยู่แล้วคุณจะมีความสุขหรือเปล่าอันนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะปรับตัวเองมีความสุขหรือเปล่าข้อแรกนะครับคุณจะต้องตัดความรู้สึกและอารมณ์ของคุณออกไปให้หมดแล้วเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นวัตถุสิ่งของเพราะคนที่อยู่กับนาซีซัสเขาไม่มาสนใจอารมณ์ของคุณไงแล้วถ้าเกิดเรามีอารมณ์กับคนที่ไม่สนใจอารมณ์ของเราเราจะอยู่ได้ยังไงอยู่ต้องตัดเลยโอเคเราเป็นคนไม่มีอารมณ์
เป็นยัง โกรธได้ไหม
ไม่ได้โกรธไม่ได้ ไม่มีอารมณ์หายใจลึกๆแล้วอยู่ต่อไปคิดถึงว่าเราเป็นสากกระเบือเข้าใจไหมถ้าเรามองภาพเราเป็นสากกระเบือเราจะอยู่ได้
โอเค
โอเคหรือจะเป็นครกก็ได้แล้วแต่
เป็นครกแล้วกัน
ข้อ 2คุณต้องไม่หาเรื่องหรือถามอะไรเลยเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือความผิดของคุณล้วนๆที่จริงไม่ได้มั่วเองนะเว้ยที่จริงไปเอาจากการศึกษาจากด็อกเตอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่เรื่องจริงเขาบอกเลยนะเพราะสัปดาห์นู้นที่บอกนะฮะว่าอาการในชีวิตมันไม่มีทางหายเพราะฉะนั้นจะอยู่ด้วยเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้อย่าไปถามเพราะถามเราก็ผิดหาเรื่องเราก็ผิดหายใจได้ฝึกขอโทษไว้ฝึกขอโทษไว้ฝึกขอโทษจนเหมือนกับที่ผมฝึกชกมวยอ่ะขอโทษครับอุ้ยตายไม่รู้ขอโทษจริงขอโทษจริงผมลืมอีกแล้วตายแล้วขอโทษนะเขาไม่ขอโทษจริงๆนี่น่าสำนึกใช่นี่สำนึกแล้วฝึกไว้จนมัน
โอเค
body muscle memory มันจำได้แล้วก็อยู่อย่างนี้ต่อไปข้อที่3คือคุณต้องยอมรับ ว่าชีวิตคุณเนี่ย จะอยู่ในความดราม่าที่ไม่มีวันจบวันสิ้น ภาษาอังกฤษใช้คำว่า never ending drama เพราะเรายอมรับนะว่าสมมุตินะเรายอมรับว่าว้าวนรกมันก็ร้อนเช่นนี้มันก็คงจะไม่เย็นกว่านี้แล้วมันจะร้อนเช่นนี้ไปชั่วกัปชั่วกัลป์อยู่ก็จะเข้าใจไงเหมือนกัน
คำดูเบามากเลย
ว้าว เราจะอยู่ในชีวิตที่มีแต่ดราม่าไม่จบไม่สิ้นแต่ละวันสิ่งที่กูต้องทำคือฝึกขอโทษและนึกว่าตัวเองเป็นสากกระเบือเราก็จะอยู่ได้แล้วข้อสุดท้ายคือคุณต้องทำเหมือนเชื่อหรือเชื่อจริงๆก็ได้ในความเสแสร้งของเขาเขาอาจจะดราม่าเขาอาจจะน้อยใจเขาอาจจะโทษเราเขาอาจจะบอกว่าเราเพี้ยนเขาอาจจะบอกว่าเราผิดเราจะต้องเราเชื่อตัวเองนะเราศรัทธาในตัวเองมากเลยเราเชื่อตัวเองมากเลยขอบคุณที่ตัวเองเป็นอย่างนี้ 4 ข้อเนี้ฮะจิ๊บถึงบอกไงจิ๊บไม่รู้หรอก you จะมีความสุขหรือเปล่า แต่ถ้า you ทำได้ you จะรอด เราจะต้องเชื่อในความเสแสร้ง นึกว่าตัวเองเป็นสากกะเบือ แล้วก็ยอมรับว่าอยู่ในชีวิตที่มีดราม่าไม่จบไม่สิ้น แล้วก็ไม่ต้องถามอะไร เพราะว่าเรื่องทุกเรื่องจะเป็นความผิดของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ฝึกขอโทษ <laughs> get ป่ะ เรื่องผู้ชายไว้ใจผม อันนี้ไม่ใช่เรื่องโจ๊กนะฮะ มันมาจากการศึกษาด้านพฤติกรรมนาซีซัสโดยตรง แต่พอฟังแล้วมันเหมือนกับอยู่ยาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นไปได้มันอาจจะต้องมองกลับมาตัวเองว่าเราควรจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ไหมนะฮะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาแบบนี้ คล้ายๆแบบนี้หรือปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ คุณสามารถติดต่อกับผมมาทางนี้ได้ เพื่อนัดเวลาโคชชิ่งนะฮะ แต่สำหรับใครบางคนต้องการพัฒนาตัวเองในด้านความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เราก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ดีๆ มากมาย ติดต่อมาที่ไลน์เดียวกัน ก็แค่อยากจะบอกทุกท่านให้สบายใจได้ เพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ปะ?